อร่อยมาก หอมมาก ดื่มง่ายมาก ดื่มได้ทุกวัน
อร่อยมาก หอมมาก ดื่มง่ายมาก ดื่มได้ทุกวัน
อร่อยมาก หอมมาก ดื่มง่ายมาก ดื่มได้ทุกวัน
รู้หรือไม่การขับถ่ายนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อการลดน้ำหนักได้ เพราะระบบขับถ่ายที่ดีมีส่วนช่วยปรับสมดุลการทำงานของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญให้ทำงานเป็นปกติ ทำให้การพยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีต่างๆเห็นผลมากขึ้น
น้ำหนักลดลงไปประมาณ สามสิบ กิโลครับ จากเกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ไม่ถึง เก้าสิบ โลละ หลักๆก็เรื่องอาหารครับต้องควบคุมเนาะวิธีการที่ทำให้ลดได้อย่างนี้ครับก็คือการทำ ไอ เอฟ อันที่สองเนี่ยก็คือการออกกำลังกายควบคู่กันเนาะก็จะมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ อันที่สามเนี่ยนอนพักผ่อนให้ให้เพียงพอ อันที่สี่เนี่ยก็เรื่องของการดื่มน้ำให้ได้จำนวนเท่ากับที่เราควรจะดื่มได้ในแต่ละวัน เคล็ดลับอีกอันนึงอันสำคัญนะครับอันสุดท้ายก็คือตัวของ CHAWEE เนี่ยแหละครับ ปกติครับชาสมุนไพรที่ลองกินมามันดื่มยากแล้วก็ไม่อร่อยมันเหม็นเขียวครับแต่ว่าของ CHAWEE เนี่ยคือมันอร่อยมากมันหอมหอมสมุนไพรครับแล้วมันก็จะหวานคือกินง่ายเลยอะอร่อยเวลากินเข้าไปเสร็จอะครับมันจะรู้สึกเลยแบบว่าโอ้ระบายมากเลยคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะตัวของซองของ CHAWEE เองอะครับจะซีลสุญญากาศมาเราก็รู้สึกว่ามันสะอาดมันปลอดภัยเราเคยฉีกซองมาดูนะพอเทออกมาเนี่ยมันก็มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยพลาดไม่ได้เลยครับดื่มง่ายเพราะอร่อยมากถูกปากยิ่งถ่ายยากต้อง CHAWEE เท่านั้นครับสั่งเลย
CHAWEE ชาดีท็อกซ์สมุนไพรชนิดต้ม ดื่มง่าย รสชาติดี เร่งลด ลงเร็ว สองถึงสิบ กิโล ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อทางแชท เฟซบุ๊ก และร้านใน Lazada Shopee หรือโทรสั่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หก แปด พร้อมส่งทั่วประเทศ